ก็สวัสดีครับวันนี้บ้านสวนกฤติพงศ์จะมาขอนำเสนอ วิธีการหมักหัวเชื้อ จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งชื่อชื่อว่า หัวเชื้อจุลินทรีย์นี่ BS หรือว่า Bacillus subtilis นะครับตัวย่อของเขาก็คือ BS นี่คือเป็นหัวเชื้อนะครับ ก่อนจะนำไปใช้งานเราก็จะมาขยายขยายหัวเชื้อตัวนี้เสียก่อนนะครับ วัตถุดิบที่จะใช้ในการ หมักหรือขยายหัวเชื้อตัวนี้ประกอบด้วยดังนี้นะครับ เริ่มจากนี่ไข่แดงนะครับเราเอาไข่ขาวดึงไข่ขาวออกนะครับเอาเฉพาะไข่แดงไข่ไก่นะครับไข่ไก่สี่ฟอง ตรงนี้สี่ฟอง แล้วก็นมจืดนี่ใช้ สามจุดหก ลิตร นะครับนมจืดนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ ขอให้เป็นนมจืดเท่านั้นนะครับ สามจุดหก ลิตร อันนี้บรรจุห้าลิตรนะครับ ตัวตัวหัวเชื้อนี่บรรจุห้าลิตรนะครับ ไข่ไก่สี่ฟอง นมจืด สามจุดหก ลิตรแล้วก็น้ำตาลทรายแดงที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นี่นะครับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนี่มันมันไม่ใช่น้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกขาวนะคนละตัวกันนะครับผมที่เขาใส่เฉาก๊วยเนี่ยเห็นไหม ที่เขาใส่เฉาก๊วยเนี่ยน้ำตาลทรายแดงผงละเอียดป่นมากนะครับไม่เป็นเม็ดนะ ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าน้ำตาลทรายแดงนี่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับหนึ่งกิโล อ่าทีนี้ก็น้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่ในนี้นะครับผมเอาใส่ถังเข้าไปแล้วเนี่ยสิบ สิบลิตรอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในถังแล้ว อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านี่ใช้ทั้งหมด สิบหกจุดสี่ ลิตรนะครับผม สิบหกจุดสี่ ลิตร เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะตีไข่ให้แตกแล้วก็ละลาย ละลายตัวนี้นะครับละลายตัวนี้คือน้ำตาลทรายแดงละลายลงในถังนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราตีไข่เสียก่อนนะครับผม อันนี้ตีไข่นะครับ ใช้เฉพาะไข่แดงนะครับผมสี่ฟอง ตีให้แตกนะครับ โอเค นะครับละเอียดดีแล้วก็เอามาเทลงใน ถังถังที่ใส่น้ำแล้วนะครับน้ำอยู่ในนี้ใส่ไปแล้วสิบลิตรนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม ให้เป็น อาหารของจุลินทรีย์คือไข่นี่แหละครับไข่แดงนี่แหละครับ Bacillus subtilis เนี่ยเขากินไข่แดงนะครับผม ล้างลงไปเลย น้ำนี่ถ้าใครใช้น้ำถังได้จะดีนะครับน้ำถังที่เขา บรรจุขวดขายน่ะ นะครับแต่ของผมนี่เป็น เป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลที่เอามา ลองทิ้งไว้นะครับ โอเคทีนี้ก็กวนเข้ากัน นะครับ นี่คือ ขั้นตอนตรงนี้ สำหรับไข่แดงนะครับต่อไป ต่อไปละลาย ละลายน้ำตาลทรายแดงนะครับผม เดี๋ยวขอใช้ มีดนะครับต้องใช้เครื่องทุ่นแรง หนึ่งกิโลกรัมนะครับ โอเค ละลายลงไปเลยในถังนะครับละลายเสียก่อน นี่ก็เป็นอาหารให้จุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งน้ำตาลทรายแดงนะครับผม เดี๋ยวกวน กวนให้น้ำตาลละลายนะครับผมกวนไปเรื่อยๆอ่าเทบางส่วนลงไปก่อน ดูว่าตะกอนเขามีก็เติมน้ำตามลงไปนะครับ มีก้อนหนึ่งยังไม่ละลายเดี๋ยว ยังมีตะกอนให้เห็นอยู่ เดี๋ยวเติมน้ำตามนะครับน้ำอยู่นี่ห้าลิตรนะครับ แต่เติมลงไปแล้ว สิบลิตร แล้วก็ไปเอามาเพิ่มอีก หนึ่งจุดหก ลิตร อ่าตรงนี้นะครับกวนต่อ อ่าทีนี้ต่อไปนะครับนมจืด นมจืดเนี่ยขวดหนึ่งมันมันสองลิตรนะครับหนึ่งขวดคือสองลิตร แต่เราต้องการใช้ สามจุดหก ลิตรเราก็ตวงออกไปสี่ร้อยซีซี นะครับสี่ร้อยซีซีมันก็จะเหลืออยู่ สามพันหกร้อย ซีซีนะครับจาก สี่พัน นะครับถอนออกไป เอ่อสี่ร้อยซีซีก็จะเหลือ สามจุดหก ก็จัดการเทเลยครับเทลงไปเลย นมนะครับนมจืด ขวดนี้ หนึ่งจุดหก ลิตรไปแล้ว อ่าขวดที่สองอันนี้สองลิตรนะครับสองลิตร เรียบร้อยครับสำหรับนม นี่ ก็เดี๋ยวนะ เอาไม้กวนไม้ไม้กวน กวนเข้าไป ให้เข้ากันสักหน่อย กวนเข้ากันนะครับ อ่าตรงนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายใส่ BS หัวเชื้อ หัวเชื้อ BS เนี่ยใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับนี่ห้าลิตรนี่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแกลลอน อ่าหัวเชื้อนะครับ Bacillus subtilis หาซื้อได้ใน Facebook ของพวกเรานี่แหละนะครับมีนะครับเติมลงไปเลย เวลาเทก็ นอนแกลลอนลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่กระชอก นั่นไงนั่นไง
มันจะได้ไม่กระชอก
นี่ใจร้อนใจร้อน เรียบร้อย บริบูรณ์ แต่ว่ามันยังมีน้ำคงเหลืออยู่เอาน้ำมาเติมใส่ในนี้ซะหน่อย เอาทุกหยด นี่ ล้างแกลลอนเลยนี่ เขย่า นี่ล้างเลย ล้างเสร็จแล้วก็เทลงไป แกลลอนนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ อาจจะไปใส่สารอย่างอื่น นะครับ ทีนี้มันยังมีน้ำเหลืออยู่อีก หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ลิตรที่จะต้องตวงมาอีกอันนี้น้ำที่เหลือ น้ำเนี่ยที่ใส่ไปทั้งหมดสิบห้าลิตรแล้วนะครับนี่ สิบห้าบวกกับเอ่อ ตัวหัวเชื้อ อีก ตัวหัวเชื้ออีกห้าลิตรมันก็ได้ยี่สิบเอ็ดลิตรแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเอาน้ำมาเติมอีกตอนนี้เราชั่ง ชั่งขวดดู ว่าขวดเราเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะไปเอาน้ำ มา ตอนนี้ set zero ปุ๊บอันนี้ขวดเป็นศูนย์ศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาน้ำมาใส่อีก หนึ่งพันหกร้อย กรัมนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับน้ำอยู่เนี่ย หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะเติมเข้าไป นะครับน้ำเปล่านะครับผม เราก็จะได้น้ำหมัก จุลินทรีย์เป็นเชื้อ Bacillus subtilis นะครับหรือว่าตัวที่เขาย่อกันก็คือ BS BS เนี่ยถือว่าเป็นราชินีแห่งจุลินทรีย์ที่จะนำไปใช้ในการกำจัดเชื้อรานะครับสายอินทรีย์เนี่ยสายอินทรีย์เนี่ย จะต้องมีตัวนี้ไว้ประจำสวนนะครับก่อนที่เราจะ ตัดผลผลิต สารตัวนี้จะต้องถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้เกิดการระบาดในขณะที่เรารอตัดผลผลิตนะครับผม Bacillus subtilis นี่นะครับ เอาไปใช้ก่อนที่จะตัดผลผลิตใช้เวลาอยู่ช่วงนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะครับแต่สารตัวนี้เราจะหมักทิ้งไว้ เเราจะให้ออกซิเจนลำดับถัดไปก็คือออกซิเจนเนี่ยต่อสายไว้แล้วแหละครับนี่ในการหมักต้องใช้ออกซิเจนหมักนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กเนี่ย นี่นะครับพอเสียบปลั๊กปุ๊บ นะเนี่ยนะครับเห็นไหม ออกซิเจนจาก จากเครื่องปั๊มลมเนี่ยก็จะ เข้าสู่กระบวนการหมัก เสร็จแล้วเราจะปิดฝาปิดฝาโดยที่ ไม่ใช่เป็นฝาแบบ แค่ป้องกันไม่ให้ฝุ่นเอ่อฝุ่นนี่นะครับ ปิดปิดลักษณะให้หงายฝาขึ้นนะครับอย่าคว่ำฝาลงเพื่อเพื่อให้เกิดการระบายอากาศในตัวอีกอย่างหนึ่งผมมีตัวนี้ช้อนไว้อยู่ก็ปิดลักษณะแบบนี้นะครับเพียงป้องกันฝุ่น ป้องกันฝุ่นป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกตกลงไปเท่านั้นเอง เราจะหมักแบบนี้ไว้อยู่ที่ประมาณสามวันสามคืนนะครับออกซิเจนเสียบตลอดเวลา เสร็จแล้ว พักไว้อีกสองวันนะครับเราจะพัก เขาไว้อีกสองวัน จึงจะสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับผมอัตราการใช้ก็อยู่ที่ห้าสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรนะครับเป็นชีวพันธุ์ตัวนี้เป็นชีวพันธุ์ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัย ปลอดภัยกับคนแต่ไม่ปลอดภัยกับเชื้อรานะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผม